สวัสดีครับพี่น้องครับอ่ามาดูความสามารถพิเศษของเด็กชายสองอ่ามีอะไรมา
เฮ้ย แล้วนี่เลยนะมันยากมาก
เอาตามไปดูหน่อยตามไปดูหน่อยทำอะไรอ่ะ
เอานิ้วกลางสอดเข้าไปแล้วก็
เฮ้ยมองไม่
เปิดอีกหน่อยแม่จะเอาขวดน้ำเข้า
มองไม่เห็นครับผม ไม่ชัดๆหน่อย
ก็นี่
ชัดๆหน่อยชัดๆหน่อยเอาเอามาเออให้พี่น้องดูหน่อย
เอาอันนี้สอดเข้าไปนะ
เออเอา
เอาวางไว้บนโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนับ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ชูนิ้วก่อนเดี๋ยวจะนับ อ่าเอาละครับดูความสามารถพิเศษนะครับเอา
อืม
ปกติปกติไม่ทำปึ๊บ อ่า ดูความสามารถพิเศษนะครับเดี๋ยวจะนับนะครับหนึ่งสองสาม
ยังไงนะ
<laughs> อย่าเอาไหมเอาไหมเอาไหม ครับ <laughs> เอาหนึ่งสองสาม
แม่อย่างเงี้ย
ดูด้านนี้ดิครับ เออทำได้ยังไงเนี่ยอ่า มาครับเดินทางครับ
แล้วเอามือวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เอานิ้วกลางสอดเข้าไปเยอะๆแล้วก็ลองยกนิ้ว
อื ม วันนี้มาที่ไหนครับพี่สกลครับแนะนำหน่อยครับ
ทั้งหมด แต่ว่าอย่ายกนิ้วเอ่อนิ้วนาง
แนะนำหน่อยครับมาที่ไหนครับวันนี้ครับ
แล้วก็ยกนิ้วไม่รู้ครับผม
ไม่รู้ครับ
พระธาตุพนมครับ
โอ้ พระธาตุพนมหน้าตาเป็นงี้
ครับ
แต่วาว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  แต่วาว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 อ่ะฝั่งโน้นดู ดูฝั่งโน้นบ้างมันเป็นยังไงฝั่งโน้น ฝั่งโน้นลงได้ แต่วาวแต่วาวแต่วาว แต่วาวแต่วาวแต่วาว มันคืออะไรล่ะครับ
มาดูครับ
อืมปิดไม่ให้คนลงนี้ก็ ลูกค้าก็น้อยลงน้อยลงครับ หายไปเรื่อยๆ อ่า
ไม่ให้ลงไหนครับ ผมไม่ให้ลงกิโลครับ
พญานาคไม่เปิดไฟครับ พญานาคไม่ได้เปิดไฟ
ลิ้นพญานาคเนี่ยครับไฟอะลิ้น
เดี๋ยวค่ะยืนถ่ายตรงนี้ก่อนตรงนี้เดียวไม่เห็น นี่นี่ตรงนี้ สองสองมานี่นี่ตรงนี้
มันพญานาคกำลังพ่นไฟอยู่เลย
ไม่กล้องที่จะบนนี่แม่ว่ากล้องที่จะบนชัดนะ
มันเอาโทรศัพท์ แต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย
ไม่ให้คนลงก็ ลูกค้าหาย เอารถลงไปไม่ได้คนขี้เกียจเดินครับ ต้องปล่อยให้คนเอารถลง ขยายไหลทาง
One two three.
One, two, three. อ่ะต้น One, two.
<laughs> ต้องมา เราไปดูข้างล่างมันมีอะไร เดินลงไปแล้วก็เหนื่อย ใช่ไหมพี่ เดินให้มันเหนื่อย โอ้ เรามี เรามียาหม่องศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยาหม่องของเราได้รับจากหลวงปู่เข็ม
เออได้ไม่ได้ ครูเบิร์ต
<laughs> ครูเบิร์ต
อาจารย์เบิร์ต
อาจารย์เบิร์ต
ใครเป็นพญานาคด้วยล่ะ
หน้ากากหน้ากาก เอ
พญานาคขาลุง
อ
พญานาคพญานาคที่เหลืองจริงที่สุด
เขายังไม่เปิดไฟเลย
นี่เลยพญานาค
เขายังไม่เปิดไฟศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ครับ One, two, three. One, two, three. Okay.
สร้างยังไม่เสร็จแต่ว่าล้างซะแล้ว หมดงบประมาณ
สองสายหนึ่ง
อืม อ๋อนี่ไงนี่ นี่มันดึงออกมาอย่างนี้
อ๋อสองเพิ่งรู้
แล้วได้ครับ
สองเพิ่งรู้ สองเพิ่งรู้
แล้วบอกแต่ว่าสองวิได้
อะไร
บอกแต่ว่าสองวิได้ยิน
สองเหรอ เข้าห้องน้ำแนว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 เฮ้ยเข้าห้องน้ำครับพี่น้อง